ด้วยความแบบคือบ่นไปมันก็ไม่ได้อะไรอะใช่ไหมกูเล่นด้วยความเงียบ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 ไปเรื่อย
แต่ของไอ้เหี้ยเจนี่ไม่ไหวเลยสัตว์ไม่ไหว อยู่ๆแม่งเหินไอ้เหี้ยกูนั่งดูตัวมันไหนแจนตากูตายอ่ะ
ๆตั้งแต่ที่ยังไม่เห็นเอ้ยขอบคุณ99ดาวนะครับ ของกูก็มีอยู่ช็อตหนึ่งอะไอ้ที่ขึ้นรถไปแล้วมันเห็นอยู่ข้างล่างรถอะ
โอ้ยแต่ของมึงตาแรกอะตาแรกหนักกว่าไอ้เหี้ยที่หลุดออกนอกผม
เดินไปเจแล้ว
<laughs> ของไอ้เหี้ยเจแม่งขับรถมองเห็นทะลุล้อมอไซค์เหี้ย
<laughs> กูอะโคตรอยากอัด
มุมมองล้อ
ครับ
เฮ้ยพี่เนมสวัสดีพี่
สวัสดีครับพี่เดน
ครับ
แป๊บนึงนะครับพี่
ครับผม
กูโคตรอยากอัดเลยอะ
กี้ผมบ อกสองคนนี้เขาบอกเขาไม่รอพี่อะพี่ อะผมบอกว่าอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด
<laughs> อะไรอะไรเลย
พี่เชื่อเปล่าพี่เชื่อเปล่าพี่เน็ตพี่เชื่อเปล่าพี่เชื่ออย่างไอ้เด็กอย่างมันเปล่า พี่เชื่อเด็กเวรเนี่ยไอ้ปื้มเปล่า มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นทั้งประเทศเลยครับของผม3
หนักใจเลย
BB กับ AS อ่ะผมสลับเดินออกไปสลับอ่ะ พอฟาร์มอยู่ใช่ไหม AS ขึ้นปั๊บเอ้ยเดี๋ยวกูมากูไปเปลี่ยน3 BB แป๊บ
เดี๋ยวอยู่
แล้วก็ค่อยออกมาตี
แต่มันไม่ได้ลงกับเราอะ
ต้องเร่งผล
ของพี่ตอนเริ่มเครื่องบินเขายังไม่ให้พรเลย แต่พูดเรื่อง
ใช่เหรอพี่โอ้โหมันแพงใครจะให้พี่พอร์ตคันหนึ่งกี่ล้าน
เฮ้ยน้องคนนึง
ไม่ใช่พรไม่ใช่วันนั้น
อ๋อ
ตอนที่แบบว่า
เฮ้ยไอ้แจนบนหลังคาเห็นปะ
พอมันเขาต้องขุดแล้วเขาลาม
ดาดฟ้า
แล้วทีมพี่เป็นอะไรบ้างปะ
เหี้ยมันโดดลงไปแล้วก็น็อกวงไอ้สัตว์
เป็นครับเป็น
ไอ้แบบนี่ขนาดเป็นยังได้หนึ่งแชมป์หมดขนาดไหนคิดดู
<laughs> หุงข้าวไอ้น้อง
เฮ้ยชั้นหนึ่ง เหี้ยอะไรเนี่ย
ตีนี้แม่งตายไปตกสองคนดูดิ
อ๋อไอ้เหี้ยกูยิงไปตัวหนึ่งที่มันตกอะไอ้แจนกูยิงโดนไปนัดหนึ่งมั้ง LR
เฮียแม่งตกสองคนที่สงสารแม่งว่ะ
เสื้อกาวสีโคตรเฟี้ยว
สงสารกูเหอะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยกูเกือบตาย
โคตรเฟี้ยว
คนเราจะแอบรักใครสักคนใดนะเหลือ
ใครพูดจาดีๆเอาไปคุณแปด
เฮ้ยมึงต้องให้กูแล้วปะวะดูโอ
เฮ้ย ผมพูดจาดีสุดแล้ว
มีอะไรจะพูดไหมฮะนอนด้าไหนลองพูดมาดิว่าเขาหูป่ะ
เฮ้ย เกมสุดหล่อครับสวัสดีครับ
อะไรต่ออีก
โคตรเท่วันนี้พี่ได้หนึ่งแชมป์มาให้ผมเถอะ
เอ้ย มีอะไรอีกมีอะไรอีก
ไม่มีแล้วมาเร็ว
เอาไม่มีไอ้แจนมาเอาเร็ว
เฮ้ย
ได
มีอีก้ไหมเอามีอีกไหมพูดมา
เอา
ไม่มีแล้ว
พูดมา
มีให้แค่เท่านี้ไม่เอาละโมโห
เอา
You are the best
ไป ไอ้เหี้ยมีงอนด้วยสัตว์ของก็อยู่กับกูแท้ๆ
อ๋อพี่แจนมีคูณยัง
เป็นแล้ว ของแล้ว
เฮ้ยนี่ไงคุณหงมีอีกเหรอปะ
โอ้มีคนบอกพี่ยาวคุณแปะพี่แม่งสุดเกินพี่แจน ใครเขาโป๊มาวะ
ไม่ก็จะเปลี่ยนไง You just have fun with it. You are the best.
กูไปแล้วนะ เพื่อนกูแม่งกวนตีนกูทุกคนเลยนะเดี๋ยวนี้
<laughs>
คนไปไหนหมดวะ เนียนก่อน
เฮ้ยตึกเย็นๆชาร์จกัน
พี่ยูนิคอร์นไม่เอาเลยนะพี่เน้น
เออ
เหี้ยมันโหดเกินไปเปล่าวะพี่
แม่งไดพังเลยอะ
เนี่ยแล้วแม่งเดินเล่นไอ้สัตว์ เฮ้ยใคร
ช่วยด้วยช่วยด้วยข้างในโอ้โหกำแพงเฮ้ยอะไรวะสแนปแต่มันยิงผมน็อกวิ่งมาซ้ำผมละ มาซ้ำผมแล้ว
เหี้ยมันมีเยอะเลย
กำแพง สวยเชื่อทันปะวะ
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ยทันปะวะ
กูบอกเลยอดเล่น
เฮ้ยทันว่ะพี่ทัน
อดเล่น
ไอ้เชี่ยทันว่ะไอ้เม็ด
เฮ้ยต้องสมก ไอ้เจมส์เดี๋ยวตีเหี้ยคนไทย
ต้องสมมกลูกหนึ่งก่อน ไหนถ้า
เออ
มึงต้องขอบคุณกูนะเว้ย
มันยิงขอ
กูดูให้อยู่อ่ะมัน
แม่งซ้ำผมยังนานซ้ำไม่โดนไอ้เชี่ยนึกว่าอดเล่นแล้ว
เอ้ยมึงต้องขอบคุณกูนะไอ้ปื้มไอ้เหี้ยกูช่วยชีวิตมึงเลยนะ
นี่ขอบคุณครับ
ไอ้เหี้ยมึงโชคดีนะเว้ยที่มันไม่กลับมายิงอ่ะ
โอ้โห
คูณแปดคูณแปดไหนคูณแปดมาดิ
ได้จบไหมได้จบไหมได้จบไหม
ค่าตอบแทน ไม่มีไม่ม
โอ้ไม่มีผมแพ้คุณหนุ่มอยู่เลยเนี่ย
ี <laughs> เอาไปเลยไปเลยกูพูดเล่น
ด่าเยอะยังวะ
แล้วใครมันฟาร์มหลังนี้แบบวะเนี่ย
ได้ช่วงแรกเรามองแต่จานบอมน้อยใจนะ Save my life
เอ้า go go
โอ้วันนี้โดนขวิดยับอะดิเหี้ยโดนชนเอ้ยโดนยูนิคอร์นซัดมา
เออเปิ้ลแบบไมค์มึงเสียงไมค์มึงแปลกๆนะวะ
ใช่เหรอพี่ แปลกเลยเหรอแปลกกับแปลกเลยเหรอ
แปลกปะ ก็แปลกๆอ่ะไม่ปกติอ่ะ
ใช่เหรอแล้วทำไมวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยมันเรื่องมันเยอะจังวะชีวิตผม เลิกเล่นแม่ง
ว่าเราไปไม่ work ไหวเพิ่มเราของเยอะด้วยไอ้เหี้ยเรารอจะคนใจเย็นเนี่ยมึงยิ่งปัญหาเยอะอยู่ไอ้เหี้ย
<laughs>
ว่าให้มึงจอดแก้ปัญหาเลยว่ะ แต่ตั้งแต่ไอพี่เน้นตั้งแต่ปื้มมาใช้ไม้เนี้ยคือแบบเนี้ยมันคือดีสุดแล้วเว้ยพี่
อ่ะเหรอ
มันเพิ่งเปลี่ยน
เออแบบ
อันนี้คือมีปัญหาเรื่องอะไรวะเนี่ยเรื่องไมค์หรือ stream วะ
ไอ้ปื้มเอาแบบเดิมปื้มเอาแบบเดิม
เน็ต เรื่อง stream lag เน็ตไมค์กากคุยอะไรวะเนี่ย
ไมค์มึงก็ไม่ได้กาหรอกแต่แค่เสียงปกติเสียงมึงมันเกรียน
ปื้มมึงเอาไม้แบบเดิม
แบบเดิมคืออะไรวะพี่
กว่านี้ไง
เอาแบบเดิมไม่ต้องปรับ
เออ
คือเสียง
แบบ
เออ
มึงไกลหายเกรียนไงก็เลยแปลกไงจริงๆเสียงมึง
เหี้ยแบบเหี้ย
แบบนี้คือดีแล้วเหรอ
เกรียนกว่านี้เออก็ดีกว่าเดิมอ่ะ
ไม่แบบเอาแบบเดิมอ่ะ
แบบเมื่อกี้ดีกว่า
เอาแบบเดิมเอาแบบเดิมตั้งแต่ก่อนพี่เน้นตั้งอ่ะไอพี่เน้นก่อนพี่เน้นทักอ่ะเอาแบบเดิม
เอาแบบเดิมเหรอ ทำยังไงอะอันนี้ก็ไม่ได้ปรับอะไรนะยังไม่ทันปรับเลย
เอาไม่ได้ปรับหรอ
มันเป็นเองวะพี่
ไม่แค่เสียงมึงไม่คุ้นเฉยๆเปล่าไอ้ปื้ม
เปิดใหม่ก่อน
แต่มันก็ใช้ไม้ตัวเดิมนะที่มันเปลี่ยนมา
เสียงมันไม่ควรแต่ เออแต่ stream แม่ง
กูก็งงเหมือนกันว่าทำไมเสียงมึงแปลก
หนักอยู่อะ
ผมปิดแล้วพี่เนทนะพี่พูดขนาดเนี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยคนดูด่าเลยเนี่ย
แต่ผมไม่อยากเล่นแบบ
ทักคำใหม่
เฮ้ยใครยิงวะเมื่อกี้
มันแหลกกันดิไม่อยากเล่นแบบมันแหลกอะดูไม่สนุกหรอกเชื่อผมเลย
วิ่งเอาหนึ่งไก่เอาไปคนละพันเฮ้ยขอบคุณ1,000 ดาวนะครับน้องนะว่าไปโดนผมมากครับผมครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมด้วยครับผมด้วยครับ
ต้องแหลกเหรอพี่เน้น
เตรียม channel ครับ
เอ้ยเขาเดี๋ยวเขา
ไม่มัน
อ๋อ
บอกว่าเดี๋ยวไปให้คนละพันดาวแต่ให้
ยังไงมันก็ไม่หายไว้เพิ่ม
อ๋อ
กูมากสุด10,000 ดาววายวายวายเจ็บ
โอ้เดี๋ยวเขาให้กูแสนดาวโทษที
ไม่
เขาต้องเป็นใครวะ
ถ้ามันเป็นสคริปต์อะยังไงมันก็ไม่หายเว้ย
นะ
เพราะพี่เคยเป็นแล้ว
ไอ้เจมเขาต้องเป็นใครวะไอ้เหี้ย
ไม่รู้น่าจะรวยจัด
ทำไมก็ไม่หายอะพี่
ไม่หมายถึงว่าถ้าไม่ทำอะไรเลยอะยังไงมันก็ไม่หายเว้ยเหมือนแบบ กลัวว่าเน็ตมัน down ตอนแรกนึกว่ามันนึกว่าเป็นที่เน็ต down ถูกไหมที่มันพิมพ์ ที่ไอ
เฮ้ยลาเบนยิงลาเบนยิง
เออนั่นแหละแต่คือมันไม่ใช่เน็ต down เว้ย
เฮ้ยไอ้พวกไอ้เชียร์พวกไอ้เชียร์
ตอนนี้ไม่ขึ้นแล้วนะพี่
ใช่ป่าวะ
อยู่แล้วเหมือนบ้านนี้ไอ้เจมส์อีกสาม
เออสักที่หนึ่งอ่ะ
ตอนนี้ก็ไม่แหลกแล้วว่าพี่เน้นผมดูของตัวเองอยู่
ก็มัน
กูดับเครื่องมานะไอ้เจมส์
กูก็ดับมาเหมือนกันกูเนียนจัดอะกูบอกให้เฮ้ยวิ่งอยู่แถวหลังบ้านมันเห็นแล้วว่ะ
เห็นเหรอ
เออมันรู้มากเนี่ย โอ้ยิงไปสองนัดแล้ว
ไหนวะพี่ผมไม่เห็นเลย
วิ่งเข้าบ้านยาวไปตัวหนึ่งอ่ะวิ่งเข้าบ้านยาวไปตัวหนึ่ง
ในหลุมมันเข้าบ้านไปยัง
หน้าเราไม่มีเหรอ
ในหลุมวะกูไม่เห็นแล้วนะ
มีแต่ศพ มีแต่ศพ อ๋อ
มองไม่เห็นไวเปอร์ไหมเฮียจะมุมกลัว
กระโดดอยู่เซ็ง ตอนแรกผมเห็นแต่ศพมาเนี่ยไม่เห็นคน
ไอ้แจนในหลุมตัวหนึ่งในบ้านกี่ตัวไม่รู้เลยไอ้เฮีย
เออ
เปิดน็อกกันเปิดน็อกกัน
เอ๊ะแต่ก็ไม่แหลกกันนะสตรีม
แต่มันก็แค่สองปะ
ไอ้เฮียเอ้ยจะมาฆ่าไอ้เคียโดนไอ้เคียฆ่าไอ้สัส
ไปนิกเลอร์แค่นั้นแหละ
เจาะเจาะล้อ
อ่า
เป็นโลกที่
มีใครเลยวะ
คือแรงมันใกล้รีแล้วเหรอวะทำไมมันแบบ
เฮ้ยพอดวอตโต้สองตี้
โกโลกะ ยังนะพี่โกโลกะโกโลกะเยอะพี่
เออโกโลกาแหละ
ไม่ค่อยเจอตีนั้นเท่าไหร่
ไม่ใจอะดิ
<laughs>
เจใจเขาเล่นกัน
อะทอดไข่ได้
ถึงไข่แล้วหิวไข่เจียวเลยวะ
ให้คนไหนเจียวให้อะพี่ แอน
พ่อแม่ดิ
เฮ้ยใช่เปล่า เฮ้ยผมถามจริงสีมือ การเจียวไข่ของแฟนคนไหนของพี่อร่อยสุด
อย่าถามแปลกๆ
เอ้า แบบที่คบที่เคยคบมาไงหรือว่าที่คบซ้อนอยู่ปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไอ้เหี้ยไม่มีต้องตีน
<laughs>
เหี้ย ไอ้ปื้มหลุดนะเว้ย ได้เดี๋ยวไอ้ปื้มเล่นกูไอ้เหี้ยได้เดี๋ยวเจอกู
หลุด พี่มีอะไรเล่นผมหรอกเขาพี่ไม่มีอะไรความลับของผม
ได้เว้ยแกล้งมึงกูไม่เล่นความลับหรอก เดี๋ยวเจอวันที่อะไรนะวันที่18เจอกันไอ้เหี้ย
8 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์
ไอ้ปื้มมันเริ่มเล่นกูแล้วไอ้เจเดี๋ยวกูเป็นทีม
เออมันกวนตีนกูบอกแล้ว
เกมสั่งผมเนี่ย
มึงแล้วกัน
พี่เกมว่าสั่งผม
สั่งอะไรโหโยนมาให้กูอีก
เล่นกูเล่นพี่แจน
เรื่องกันเขาไม่เล่นถึงตายนะไอ้เจม
ถูก มันแค่หยอกล้อ
ไม่ถึงตายหรอกแค่นิดเดียวเอง
ไม่ถึงตายบ้าอะไรอ่ะเรื่องนี้ทำตายได้นะมึงไม่รู้หรอก
ถึงตายมาก โอ้ตายได้นะไอ้เหี้ยเข้าจีดีไปมึงโดนมึงตายได้นะ
<laughs>
เมื่อวานผมโดนชกอยู่ เกมไปผมรู้สึกว่าตัวเองผมเล่นบางวันผมก็เล่น Valorant เก่งบางวันผมก็เล่นเก่าเป็นเพราะอะไรวะบางวันก็โคตรเก่งไงนึกว่าเทพไม่ได้พี่
ไม่รู้ดิกูโหยมึงต้องถามพี่เน้นมันนะกูโดนพี่เน้นยิงซะหัวบวม
Valorant เหรอ
เออ
เออมัน
โหดจัดเลยเออผมเป็นนะพี่เด่นผมรู้สึกว่าบางวันผมก็โหดบางวันผมก็กากเป็นเพราะอะไรพี่
มีเลือกไม่นานละ หวังเป้าเปล่า
บางวันเจ็ตปามีดอะปาทีเดียวโดนปาทีเดียวโดนบางวันปาไม่โดนเลยอะสามสี่อันอะ
ก็ที่มึงปาโดนมึงฟุกหรือเปล่า
ปา
<laughs> เจ็ดไม่รู้อ่ะพี่เจ็ด
ตัวเดียวโดนรัวๆเลยนะ ว่าหัว
เรื่องของคุณสามไปดิเดี๋ยว
ตอบรับแน่นอน
เอ้ยอยู่บ้านมาผมเลย ปะ ตรงชั้นหนึ่งเลยบ้านมีชั้นเดียวได้ไหมไอ้เหี้ย โอ้โหเกือบยิงได้แล้วไอ้สัตว์ พันยาอยู่ในบ้านมากู เฮ้ยบ้านซ้ายมี
โอ้ยเฮียนี่คือกูหนีอะนะเว้ย
ตายจะนองแล้ว
ตรงนี้ไอ้เพิ่มมาสองกูตัวหนึ่ง
ตายเจ็บมากอ่ะ
เอาให้ป่ะเนี่ย
มันตายแล้วตัวยิงพี่อะมันตายแล้ว มันตายแล้วตัวยิง
ตาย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 
แต่บ้านมาผมอะ เพื่อนเองเหรอ
ตอนเนี้ย
ว่า
อุ้ยมันเอาพี่กูไปเลยสัตว์
ชั้นสองว่ะ ชั้นสองชั้นสอง
หลังคาพามากู
ฟ้าเหรอ
เออ
ชั้นสองบ้านใกล้ด้วยชั้นสองบ้านเขียวใกล้เราอะน่ะบ้านมาสี่
เหลือประมาณ2 ตีได้
ฟ้าบ้านเขียวใช่ไหมพี่
ใช่ตรงที่กูเนตอ่ะ
แล้วมันไม่ยิงฝั่งนู้นนะ แล้วก็หลังคาไกลนะ
เป็นเหล็กหมดเลย
หลังคานอกหลังคานอกเหลือบ้านเขียว
ยาแบบ
น็อกแล้วบ้านเขียวน็อกแล้วเดี๋ยวข้างล่าง
แล้วกูปีนไม่ขึ้นวะ
ข้างตาเดี๋ยวพี่
เหลือชั้นล่าง หมดแหละ
หลังคามันชุบกันได้แน่เลย
เฮ้ยบ้านหน้ากู
แต่น้องน้องน้อง ชุบ อยู่หลังคาไอ้หลังบ้านเหลืองชั้นเดียวตรงมาโก
บ้านหน้ากูมีนะเว้ยเพิ่มมาสอง
เออน้องเรา
นอกแล้วนอกแล้ว
เอาเนาะ แล้วกูอยากปีนหลังคา
ถ้าพี่แบบแก่ตอน
ไม่แฟด
บ้างวะ
เข้าบ้านใกล้กูไปแฟดมึงขวาใกล้เลย
ไม่เดิน
หน้าบ้านอะไรเลยบ้านอะไรเลย
ในชื่อมันวิ่งมาไววะไม่ปั๊มยาหน่อยหรอ
นอกว่ะ
ตอนนั้นหน้าแคร